สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งครับ ก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่เราเอา รถรุ่นที่เรายังไม่เคยทำมา ลงไว้ให้ชมนะครับ คันนี้เป็น Yaris นะครับ ตัวปี 2018 รุ่นนี้จริงๆมีลูกค้า ทักมาบ่อยครับ แต่ว่าวันนี้ได้มีโอกาส ได้คิวได้ตรงกัน ก็เลยได้ จัดทำให้ เพิ่งเสร็จเมื่อสักครู่นี้ครับ ตอนที่ถ่ายคลิปตอนนี้เราเปิด เป็นแบบให้เปลี่ยนไปอัตโนมัติแบบ7สีเฟดไปเรื่อยๆนะครับ เวลาใช้งานจริงๆเนี่ยลูกค้าเลือกเอาเองได้นะครับ ให้เป็นสีเดียวค้างไว้ก็ได้นะลูกค้า ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆเหมือนที่ ถ่ายคลิปอยู่ในขณะนี้นะครับ แต่ตอนที่เราถ่ายเรา ใช้ โหมดนี้เพื่อที่ว่าจะได้สื่อให้ลูกค้าเห็นว่ามันเปลี่ยนสีได้หลายสี แต่เวลาใช้งานจริงๆก็แล้วแต่ชอบ ใครชอบเรียบๆก็เอาเป็นสีเดียวค้างไว้ ใครชอบเพลินๆก็ เลือกเอาได้หลายโปรแกรมเลยครับ ฝากไว้อีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งผลงานสวยๆ ของไฟ Ambient Light ที่วันนี้เราได้ติดตั้งให้ใน Yaris คันนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับ